ร้อนแรงไม่หยุดแบบฉุดไม่อยู่แล้วค่ะสำหรับศึกกลางโซเชียลระหว่างพิธีกรชื่อดังระดับประเทศอย่างพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและนักร้องสาวเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์ที่ล่าสุดค่ะคนยกฉายาสาวชั้นจีให้เธอไปครองหลังจากที่เปิดศึกฟาดกลับหนุ่มกรรชัยปมเรื่องการสื่อสารบอกผ่านคนกลางค่ะว่าขอโทษแต่อีกฝ่ายกลับลำบอกว่าไม่ได้ขอโทษทำให้เธองัดหลักฐานออกมาโพสต์และแซบไม่จบจนล่าสุดค่ะทางพี่หนุ่มกรรชัยเดือดเตรียมส่งหมายศาลให้หลังจากที่ปล่อยผ่านมานานและดูเหมือนว่าทางด้านของเบียร์จะไม่สะท้านพอล่าสุดก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ ด้านที่นี้เนี่ยไม่พูดถึงคงไม่ได้ค่ะสำหรับเรื่องข่าวฮอตประเด็นร้อนในตอนนี้ของวงการบันเทิงเรียกว่าเป็นการเปิดศึกกลางโซเชียลที่นานนานทีค่ะจะได้เห็นตัวพ่อตัวบิดาอย่างพี่หนุ่มกรรชัยออกโรงฟาดเองแถมเตรียมเสิร์ฟไม้สารให้ถึงที่พอถูกนักร้องสาวเซ็กซี่ดีกรีเจ้าของฉายาใหม่กลิปสาวชั้นจีอย่างเบียร์เดอะวอยซ์ออกมากระตุกหนวดเสือทางที่ก่อนหน้านี้ก็ออกมาปิดจบดราม่าไปแล้วกลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะและยืนยันชัดเจนค่ะว่าไม่ได้ขอโทษแต่ฝากคนกลางไปชี้แจงว่าที่ตนโพสต์ร่ายยาวนั้นไม่ได้หมายถึงเบียร์เพราะไม่อยากให้ไม่สบายใจเท่านั้นเองค่ะจากนั้นค่ะคุณผู้ชมในวันเดียวกันเนี่ยทางพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ได้มีการขยี้อีกครั้งในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาอีกค่ะว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยคือจริงๆไอ้เรื่องขอโทษบอกไปแล้วว่าไม่ได้ขอโทษเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นแล้วก็จะต้องไปขอโทษจริงๆเรื่องของน้องเบียร์มันไม่ได้มีอะไรเลยวันนี้เนี่ยอธิบายไปแล้วรอบหนึ่งเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้น้องเบียร์เขาได้มีการโพสต์ข้อความมาเหมือนกับว่าทำแต่เรื่องผัวเมียนู่นนี่นั่นทำไมถึงไม่ทำเรื่องที่ดีๆมีสาระพี่ก็เห็นแล้วแหละตั้งแต่แรกเพราะว่ามีคนส่งมาให้ดูแต่พี่ก็ไม่ได้โกรธหรืออะไรเลยเพราะพี่แค่รู้สึกว่าทุกคนก็มีความคาดหวังว่าอยากให้รายการหรือทำรายการให้มันมีสาระอะไรที่ดีๆแล้วพี่ก็เข้าใจในบริบทของทุกคนที่อยากให้พี่ทำพี่ก็ไม่ได้ไปโกรธน้องเลยนะเพียงแต่ว่ามันมีเหตุการณ์อื่นที่มันทำให้พี่รู้สึกว่าพี่คงจำเป็นต้องชี้แจงแล้วแหละเพราะที่ผ่านมาถ้าสังเกตเห็นพี่ไม่จำเป็นที่จะพูดไม่เคยชี้แจงหรือพูดหรือพิมพ์อะไรแบบนี้เลยสุดท้ายพี่ก็เลยไปพิมพ์อะไรไว้ยาวมากเลยในวันนั้น เสร็จปุ๊บก็โอเค พอพิมพ์เสร็จปรากฏว่าตอนแรกพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าน้องเบียร์จะเข้าใจผิดหรือเปล่า อาจจะคิดว่าสิ่งที่พี่โพสต์อันนี้ไปพูดถึงเบียร์ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ พี่ไม่ได้พูดถึงน้องเบียร์เลย เจาะจงบางคนแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องเบียร์แล้วก็พูดแบบกลางๆว่าอยากให้รู้ว่าวิธีการทำงานมันไม่ได้ง่าย อย่างบางทีเอาแค่นักแสดงจะเชิญมาก็ไม่ได้จะเชิญเข้ามาได้ง่ายๆนะ แขกโหนกระแสก็เหมือนกัน ก็ไม่ได้มีใครจะมาได้ง่ายๆ มันก็ต้องทำการบ้านเยอะมาก บางคนถามว่าทำไมถึงไม่ทำเรื่องสตงโหนกระแสเนี่ยทำไมถึงไม่ทำ เพราะพี่ก็รู้สึกว่าอันดับแรกเลย พี่ยังไม่ได้ตามเรื่องนี้ เพราะพี่ไปโฟกัสอยู่กับอีกเรื่องหนึ่งทำให้พี่เองขาดความรู้เรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งคุณอุ๋ยก็ทำ ที่อื่นก็ทำในหลายที่ พี่ว่าเขาก็ทำดีแล้ว อย่างอุ๋ยเองเนี่ยเขาก็ทำสุดนะ เพราะพี่ก็ดูอยู่ ซึ่งถ้าพี่ไปทำก็จะกลายเป็นว่าไปชักใบให้เรือเสียได้ เพราะถ้าเราไม่ได้มีข้อมูลหรือความรู้ขนาดนั้น ที่เขาทำไปแล้ว บางเรื่องเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ไปแตะ เพราะไม่กล้าไปแตะ มันจะดูไม่เหมาะ ถ้าไปแตะก็เลยให้ช่องอื่นทำ ก็น่าจะดีกว่าที่เราจะทำ พี่ก็พยายามจะอธิบายแบบนี้ ปรากฏว่าหลังจากนั้นน้องเบียร์ก็น่าจะเข้าใจผิดว่าพี่พูดน่าจะหมายถึงเขา น้องเขาก็อาจจะมาโพสต์บางเรื่องที่มาพาดพิงถึงตัวพี่ตามความเข้าใจของคนที่เขารักพี่เนี่ย เขาเห็นเขาก็ไม่ยอม ก็เลยมีการไปตอบโต้กัน มันก็เลยเป็นการตอบโต้กันไปมา สุดท้ายพี่ก็ไม่สบายใจ เพราะพี่เห็นว่ามันเริ่มไปกันใหญ่ละ มันมาจากเรื่องของเราหรือเปล่า พี่ก็เลยใช้วิธีโทรศัพท์ไปหาเอเจนซี่ของน้องเบียร์ที่ชื่อว่าคุณดิว เพราะเราเคยคุยกันมาก่อนกับดิวเนี่ยที่เป็นผู้ชาย ก็บอกว่าดิวมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พี่แค่อยากจะฝากไปบอกน้องเบียร์นะ ว่าที่พี่โพสต์ทั้งหมดยาวๆเนี่ยไม่ได้โพสต์ถึงน้องเบียร์เลยนะ ที่โพสต์ถึงเรื่องราวอื่นๆ และอยากจะชี้แจงในมุมของพี่เท่านั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวกับเบียร์เลย พี่เข้าใจในบริบทของเบียร์จริงๆ ที่เบียร์อาจจะอยากให้พี่ทำอะไรแบบนี้ พี่เข้าใจแล้วพี่ก็ไม่ได้โกรธน้องด้วย พี่ก็บอกไปแบบนี้ก็จบ เสร็จปุ๊บกลางวันปรากฏว่าปุ๊กก็โทรมาหาพี่แล้วก็ถามว่าพี่หนุ่ม พี่หนุ่มไปขอโทษเบียร์หรอ พี่ก็บอกว่าไม่นะ พี่ไม่ได้ไปขอโทษนะ ปรากฏว่าก็มีน้องอีกคน ก็คือทางอรรถรสก็มาบอกว่าพี่หนุ่มขอโทษหรือเปล่า เพราะมันมีที่น้องเบียร์ไปลงเอาไว้ เหมือนแคปมาน่าจะเป็นของคุณดิวหรือของใครก็ไม่รู้แล้วก็มาลงว่าพี่หนูฝากขอโทษ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้คุยกับเขาแล้ว ซึ่งพี่ก็เลยบอกว่าเปล่า พี่บอกกับทางปุ๊กไปว่าพี่ไม่ได้ขอโทษ เพียงแต่ว่าพี่บอกแค่ว่าพี่ไม่ได้ลงพาดพิงถึงน้องเบียร์เท่านั้นเอง เสร็จปุ๊บพี่ก็เลยโทรศัพท์ไปหาดิวอีกทีหนึ่งบอกว่าดิว ดิวไปส่งสารอะไรให้เบียร์เข้าใจผิดหรือเปล่า เพราะมันมีข้อความบอกว่าพี่เนี่ยไปขอโทษหรอ พี่ไม่ได้ขอโทษนะ เพราะพี่ไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมพี่ต้องไปขอโทษเบียร์ด้วย พี่เพียงแค่เป็นห่วงว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเถียงกันไปเถียงกันมา มันจะกลายเป็นสงครามโซเชียลและพี่บอกว่ามันไม่เหมาะ พี่ก็เลยแค่เป็นห่วง พี่ก็เลยบอกว่าพี่ไม่ได้พาดพิงถึงน้องเบียร์ น้องเบียร์จะได้เข้าใจเท่านั้นเอง เรื่องก็มีอยู่แค่นั้น พี่ก็ตัดจบเท่านั้นแหละ พี่ก็ต้องขอบคุณสำหรับคนที่เขารักพี่ด้วยแต่ในมุมของพี่เอง พี่กับเบียร์ก็ไม่ได้ติดใจอะไร และพี่ก็เชื่อว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่อาจจะคิดได้ว่าทำไมเราถึงไปทำแบบนี้ ก็ในมุมของเขา แต่ในขณะเดียวกันก็คือคนที่รักพี่เขาก็แค่อยากจะปกป้อง ก็คือเรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องมันจะจบยังไง แต่เรื่องจริงๆมันเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ไหนๆเนี่ยก็ฝากนิดนึงแล้วกัน ก็คือจริงๆพอมีคนบอกว่าโหนกระแสเนี่ยทำแต่เรื่องผัวเมียพี่ก็เลยให้ทางทีมงานลองไปเช็คดูว่ารายการโหนกระแสตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยทำไปทั้งหมดกี่เทป ทั้งหมดตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ทำไปประมาณ แปดสิบ กว่าเทป แต่เรื่องผัวเมียเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบเอ็ด จากเรื่อง แปดสิบ เรื่อง คือวันนี้ก็เลยไม่เข้าใจอย่างเรื่องคณะเนี่ยโดนไอ้หน้าทองไปหลอกก็ทำเทปไล่เรียงกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องผัวเมียไหม อย่างเรื่องของลำไยไหทองคำถามว่ามันเป็นเรื่องของผัวเมียไหม มันก็เป็นเรื่องในวงการบันเทิง เรื่องของพี่โน่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหม นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของผัวเมียที่มีเหตุทำร้ายร่างกายตบตีฆ่ากันตาย ถามว่าให้อะไรกับสังคม พี่ก็เชื่ออย่างหนึ่งว่ามันให้แง่คิดให้ข้อกฎหมายสำหรับคนที่เขาไม่รู้ข้อกฎหมาย แต่บางคนอาจจะไม่ได้ชอบไง ก็เลยอยากจะบอกให้ฟังแต่เรื่องราวดีค่ะดูเหมือนว่าทางฟากของเบียร์เองที่จบไม่ลงยังคงโพสต์อีกต่อเนื่อง และแนบหลักฐานแชทเอ่ย calling log เอ่ยเพื่อเป็นการยืนยันค่ะว่าสิ่งที่เธอได้สื่อสารไปตอนแรก ทางฝั่งของพี่หนุ่มกรรชัยนั้น ฝากคนกลางมาขอโทษและยังฟาดด้วยแคปชั่นอีกว่าคืนวันที่ สิบแปด ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย เบียร์แชร์โพสต์ไม่ได้เจาะจงไปที่รายการไหน แต่มีแฟนคลับของรายการดังมารุมตั้งคำถาม และบางคนก็ลามมาพูดสร้างความเสียหาย หลังจากนั้นเบียร์ก็มีการเชียร์ให้รายการโหนกระแสทำข่าวที่เบียร์คิดว่าน่าสนใจ ถือเป็นการนำเสนอเพราะเห็นว่ารายการเป็นรายการค่อนข้างมีชื่อเสียง หลังจากนั้นพี่หนุ่มได้เริ่มชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้ และเริ่มมีคนโยงว่าพี่หนุ่มด่าเบียร์ และมีแฟนคลับจากทางฝั่งของพี่หนุ่มมาเม้นปกป้องพี่หนุ่มและท้าทายเบียร์ขุดถึงอดีตที่ไม่เป็นความจริงด้วย วันที่ยี่สิบมีคนที่รู้จักกับพี่หนุ่มโทรมาหาเบียร์แต่ไม่ได้รับเพราะทำงานอยู่ จึงบอกให้พี่ดิวติดต่อกลับไป จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมพี่ดิวถึงมาอยู่ในสมการนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พี่ดิวได้ติดต่อกับทางพี่หนุ่ม ซึ่งได้สารมาว่าแกอยากมาชี้แจงว่าแกไม่ได้ด่าเบียร์หรือหมายถึงเบียร์นะ แกกลัวเราจะโกรธแกขอโทษแทนแฟนคลับด้วย หลังจากนั้นเบียร์เลยแคปข้อความของพี่ดิวมาลงเพจเพื่อยืนยันว่าพี่หนุ่มไม่ได้ด่าเรา และเป็นห่วงเรา แกชี้แจงว่าพี่ห้ามแฟนคลับไม่ได้ ถ้ามีอะไรไปทำให้ไม่สบายใจก็ขอโทษแล้วกันหลังจากนั้นพอสื่อเริ่มแชร์และเริ่มทำข่าวพี่หนุ่มโทรกลับมาหาพี่ดิวว่าไม่โอเคอยากให้การขอโทษครั้งนี้เป็นการขอโทษแบบส่วนตัว จึงอยากให้เบียร์ลบโพสต์และแก้ข่าวให้ว่าไม่ได้ขอโทษ เบียร์ทำทุกอย่างตามที่พี่หนุ่มบอกมาโดยลบโพสต์และให้เหลือแค่ความเป็นห่วง และพี่หนุ่มรับปากว่าจะชี้แจงในรายการให้ในวันที่ ยี่สิบสอง เวลาเที่ยงวัน สิ่งที่เบียร์ไม่โอเคในครั้งนี้ก็คือพี่หนุ่มพูดในรายการไม่เหมือนกับที่พูดกับทางพี่ดิวทางโทรศัพท์ และทางเบียร์ไม่ได้คิดว่าพี่หนุ่มด่าเบียร์อยู่แล้วตั้งแต่แรก ไม่ได้มีการเข้าใจผิดใดๆตั้งแต่แรกทั้งสิ้น เบียร์ขอใช้ความจริงนี้ในการปกป้องตัวเอง ไม่ได้ต้องการชนะแพ้ แต่คิดแล้วว่าเราควรเอาความจริงมายืนยันกัน ว่าบทสรุปที่จะต้องการสื่อก็คือพี่หนุ่มมีการสื่อสารคำว่าขอโทษออกมาตามภาพที่แคป ไม่ว่าการสื่อสารนั้นจะเป็นการฝากบุคคลที่สามแต่เนื้อหาไม่ได้บิดเบือนตามข่าว และการจะโทรมาเองหรือฝากมาบอก มันก็อยู่ที่ว่าผู้สื่อสารนั้นมีคอนแทคหรือไม่ เบียร์ไม่มีเหตุผลต้องโกหกหรือกุเรื่องขึ้นมา กลายเป็นชาวเน็ตกล่าวหาว่าเบียร์มโน ซึ่งไม่เป็นความจริง เรื่องคำขอโทษนั้นมีอยู่จริง และเบียร์ก็ไม่เคยถูกโยนให้เป็นจำเลยสังคมแบบค้างคาใจ ตามมาด้วยโพสต์แสดง calling แล้วก็บอกว่าพี่หนุ่มมีการโทรกับพี่ดิวหลายรอบมากๆตกตามไทม์ไลน์ที่เบียร์ได้ไป มีการให้ลบโพสต์ให้โพสต์แก้แม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายก็บังคับให้พี่ดิวมารับจบเนื่องจากพี่ดิวมีงานต้องทำกับพี่หนุ่มทางทางที่ใครก็พูดอะไรไว้ก็คงรู้ดีแก่ใจมันไม่แฟร์ที่สังคมมองแต่ภาพคนหนึ่งสร้างเพื่อให้บางคนดูดีบางคนดูเลวแล้วให้สังคมรุมขย้ำการจะพูดความจริงหรือเสพความจริงก็ต้องอยู่บนพื้นฐานและ calling log มันไม่หลอกใครมัน make กันไม่ได้และยังเดือดต่อใต้โพสต์อีกไม่พักอาทิหลักฐานพวกนี้ได้มาจากพี่ดิวเองก่อนที่จะโดนบังคับค่ะแกแค่เป็นตัวกลางให้เพราะอีกฝ่ายติดต่อมาก่อนแกเลยเสนอเดี๋ยวแกติดต่อกลับให้เจรจาให้แต่พอมีผู้ใหญ่กับคำพูดก็เลยเกิดสถานการณ์ที่น่าอึดอัดก่อนแกจะมารับจบเบียร์ก็ทราบก่อนแล้วด้วยค่ะแกมาบอกกับเบียร์ก่อนแล้วด้วยค่ะแล้วก็ไม่บิดเบือนอะไรทั้งนั้นตามมาด้วยโพสต์ล่าสุดที่สั้นๆแล้วก็แฝงความหมายที่หลายคนสงสัยค่ะว่าอาวักโกหกไม่นานเลยก่อนที่ต่อมาค่ะทางพี่หนุ่มกรรชัยก็ประกาศเปิดศึกอย่างเป็นทางการเตรียมล่อนหมายศาลให้คนที่ล้ำเส้นงานนี้คอมเมนต์เองค่ะไม่บอกก็รู้ว่าหมายถึงใครถ้าจะล้ำเส้นบิดเบือนข้อเท็จจริงกันขนาดนี้ก็รอรับหมายศาลแล้วกันปล่อยผ่านมานานแล้วและยังแนบคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกค่ะว่าคลิปเสียงคนกลางที่เป็นหลักฐานพร้อมพยานรับทราบเหตุการณ์พร้อมข้อความบิดเบือนนำเข้าสู่ระบบพร้อมด้านของทนายแก้วเองค่ะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นการยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยถึงศาลแน่นอนโดยทนายแก้วบอกว่าจริงๆตอนแรกพี่หนุ่มก็อยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วนะพี่แก้วก็พอรู้นิสัยพี่หนุ่มว่าหากไม่ยอมหยุดพี่หนุ่มก็พร้อมลุยทุกรูปแบบซึ่งก็แปลกใจว่าต้องการอะไรทำไมจะต้องหยิบมาพูดล้ำเส้นแบบนี้ทั้งข้อความที่เขียนแคปชั่นและรูปที่โพสต์ซึ่งมีชื่อชัดเจนมันทำให้พี่หนุ่มเสียหายทนายแก้วพร้อมลุยครับจัดให้ชุดใหญ่รอรับหมายครับส่วนทางด้านของตัวแม่อย่างหมอของขวัญเองค่ะที่ออกมาฟาดเบียร์เดอะวอยซ์ก่อนหน้านี้ล่าสุดก็เคลื่อนไหวแบบเจ็บจี๊ดถึงใจชีโกรธแหละจ้องพี่หน่วงแล้วโลกไม่หยุดหมุนเจอหมายศาลหยุดหมุนไม่มึงความมั่นอยู่ชั้นแปดสิบห้าคุณค่าเป็นสาวชั้นจีจีที่แปลว่าอเวจีและยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกรัวๆค่ะว่าผู้ชายทุกคนต้องหลงไหลมึงค่ะน้องบวยหัวเคลียร์อยากจะบอกพี่หนุ่มว่าขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you มากค่ะที่ดับมันอีนี่สะใจคนไทยทั้งประเทศถ้ามันมีอเวบีแม่งก็ลงถึงเชื่อมะแค่ผู้ชายทักคุณน้องจะจับเขาไปแหกขันหมากให้ได้อีผีบอกเลยค่ะว่าแม่มาแรงมาเดือดมากเลยล่ะค่ะซึ่งหลังจากที่เกิดประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีหลายคนที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็มีการย้อนถึงวีรกรรมในอดีตของเบียร์เดอะวอยซ์กันเพียบและอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือ ดร.ตินโพรักษานักอาชญาวิทยา เชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากร อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่เคยออกมาวิเคราะห์พฤติกรรมของเบียร์เมื่อครั้งที่เธอไลฟ์ชี้แจงประเด็นข่าวเช้าเมื่อปีที่แล้วค่ะโดยอาจารย์ตินเนี่ยบอกว่าขณะที่เขาพูดเขาเป็นคนควบคุมสารที่จะออกไปอยู่แล้วเพราะเขาตั้งกล้องเพื่อไลฟ์เองดังนั้นจะไม่มีการยิงคำถามถูกตอบคำถามถูกโดยที่ตัวเองไม่เต็มใจอันนี้เป็นการเต็มใจที่จะนำสารเหล่านี้ออกไปข้างนอกจะมีภาษากายนิดหน่อยจะมีการถอนหายใจเม้มปากมีความไม่พอใจปะปนอยู่ในขณะที่แถลงหรือในขณะที่พูดสิ่งเหล่านั้นที่เขาได้แถลงออกมาความไม่พอใจความโกรธและความไม่รู้สึกผิดการขอโทษปากบอกว่าขอโทษแต่ภาษากายมันไม่สอดคล้องกับคำพูดแล้วกันก็ต้องพูดแบบนี้คนที่มีความรู้สึกผิดและกล่าวขอโทษจะไม่เป็นแบบนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวและค่อนข้างน่าเป็นห่วงด้วยเพราะถ้าในสังคมคนที่ทำผิดแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดเนี่ยและไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดด้วยเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจและน่าเป็นห่วงมากครับเพราะว่าในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายกว่านี้
ความไม่พอใจความโกรธแล้วก็ความไม่รู้สึกผิด ปากบอกว่าขอโทษ แต่ภาษากายมันไม่เป็นไปตามไม่สอดคล้องกับคำพูดละกัน คนที่มีความรู้สึกผิดและกล่าวขอโทษจะไม่เป็นแบบนี้ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงด้วย เพราะว่าถ้าในสังคมเนี่ยคนที่ทำผิดแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดเนี่ยแล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองทำผิดด้วย เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจน่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายกว่านี้
ขณะที่เพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวค่ะก็โพสต์ข้อความจากวงในที่เคยร่วมงานกับนักร้องสาวที่อ่านแล้วบอกเลยว่าแซ่บมากโดยเขียนแคปชั่นประกอบไปว่าทีมงานแชร์เองสุดเอื่อมกับพฤติกรรมของดาวยั่วนางหนึ่งหลังอดีตเคยร่วมงานด้วยนัดสิบโมงเช้าแต่มาสองทุ่มแถมยังไร้คำขอโทษจากเธอโดยโพสต์ดังกล่าวค่ะมีเนื้อหาในทำนองที่ว่าเธอมางานสายสายไม่พอแถมยังไม่เคยขอโทษใครด้วยเห็นข่าวน้องบอกมาหลายวันละต่อแล้วนึกว่าจะนิสัยดีขึ้นแต่ไม่เลยเนอะตอนทำงานด้วยกันนัดสิบโมงมาสองทุ่มทีมงานเขาก็รอไปเหอะกว่าจะมามาถึงก็ไม่ขอโทษสักคำบอกแค่ว่าติดเรียนรองเท้าก็ไม่เอามาทีมงานมายืมรองเท้าฉันนางใส่แล้วทำพังก็ไม่มีคำว่าขอโทษมีแต่คำพูดคือรองเท้ามันไม่ดีเออเนอะเป็นคนไม่เคยผิดอะไรเลยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยแหละสรุปวันนั้นแทนที่จะได้เลิกงานเร็วเลิกงานตีหนึ่งเกือบตีสองจ้าทางเพจอีซ้อค่ะยังคอมเมนต์ด้วยอีกค่ะว่าระดับอีเบียใช้คำว่าดาวยั่วพอเหมาะสมที่สุดปลดบล็อกกูด้วยค่ะติดเรียนหรือว่าติดดมแก๊สตรวจปอดบ้างนะมึงอย่าแชร์เยอะนะคะคนไม่รู้เรื่องนี้อย่าบอกใครด้านชาวเน็ตเองค่ะก็เข้าไปคอมเมนต์กันต่างๆนานาอ่านแล้วก็มีสะดุ้งกันบ้างอาทิเครื่องขุดย้ายจากสตงมาอยู่เพจนี้แล้วก่อนโทษตัวเองลองโทษคนอื่นดูบ้างเพราะถ้ามัวแต่โทษตัวเองแล้วเมื่อไหร่คนอื่นจะผิดถ้ากูมีเพื่อนแบบนางกูก็เอื่อมระอาบอกเลยกูจะตัดออกจากชีวิตให้ไวเลยไม่เคยคิดว่าตัวเองผิดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอู้ เขาถูกเสมอครับเพราะเขาดุไม่แพงเลย ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวที่ทางเพจอีซ้อได้นำมาโพสต์นั้นก็ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันค่ะและหลังจากที่เป็นประเด็นดังกล่าวไปค่ะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่าทางชาวเน็ตก็เข้าไปส่องความเคลื่อนไหวของเธอใน Facebook ซึ่งก็พบค่ะว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ แต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาของชาวเน็ตค่ะ แม้ว่าจะไม่มีความเคลื่อนไหวใน Facebook แต่เธอก็เคลื่อนไหวผ่านเทรดล่าสุดค่ะว่า ก็แค่เอาหลักฐานมากางกันที่ชั้นศาลไปเลย ถ้าต้องไปศาลมันไม่ได้ยากหรอก ก็ทำไปตามกระบวนการ และหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม ทางเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะ ก็โพสต์รัวๆแบบแซ่บแบบจึ้งค่ะว่า เบียร์เชื่อว่าความจริงต้องปกป้องเรา ถ้าต้องโกหกเพื่อปกป้องคนอื่นคงไม่ทำแล้วพอ คำขอโทษนั้นมีอยู่จริง แต่ไม่อาจให้ใครรู้ได้ อย่างน้อยๆเบียร์ก็ดีใจมากที่ตัดสินใจไม่หักหลังตัวเอง จากเรื่องทะเลไปสู่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ฮ่าฮ่าฮ่าและอีกหนึ่งโพสต์ที่ถือว่าเด็ดอ่านแล้วบอกเลยค่ะว่ามีสะดุ้งแน่นอนที่เธอโพสต์เอาไว้ว่า ข่าวผู้ผัวเมียเมียมันทำง่ายไงนักข่าวกากะที่ไหนก็ทำได้อย่างไรก็ตามค่ะ คุณผู้ชมดราม่านี้จะจบลงอย่างไร เชื่อว่าหลายคนก็รอติดตามกันอย่างใจจดใจจ่ออยู่แน่ๆค่ะ ซึ่งหากมีความคืบหน้าในทางทีมข่าว topdara จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOPDARA และเพจ Facebook TOPDARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOPDARA กันด้วยนะ